นิยายรัก ซีรีส์รัก ชื่อเรื่อง Moonwalk สู่ฝันปลุกใจด้วยรัก อี พี ห้า ฉาก ห้องซ้อมแดนใต้ตึกค่ายลบสามวัน ก่อนวันแข่งเสียงเพลงบีทหนักแน่นกระแทกผนังห้องซ้อมจนสั่นสะเทือน เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นพร้อมจังหวะดัง ตึง ตึง ทุกคนในห้องมีเหงื่อเต็มหน้าเสื้อยืดชุ่มจนเปียก มุมกระจกเต็มไปด้วยไอน้ำจากลมหายใจหนักๆคิมอยู่แถวหน้าสุดดวงตาจริงจัง ไร้รอยยิ้มเขาซ้อมท่าเต้นซ้ำไปซ้ำมา แม้เพลงจะหยุดไปแล้วเขาก็ยังหมุนตัว ฝึกสเต็ปอย่างไม่หยุดราวกับเวลาจะหมดลงในคืนนี้ คิมพักก่อนไหม นายซ้อมมาเกือบห้าชั่วโมงแล้วนะ แทยอนหนึ่งในสมาชิกวงร้องขึ้นสีหน้าเป็นห่วงคิมหายใจหอบ แต่ยังส่ายหน้าไม่ได้หรอก ถ้าตรงนี้ฉันยังลื่นอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามไม่ทันพวกนาย เขาหยุดเพียงเสี้ยวนาทีเช็ดเหงื่อจากหน้าผาก แล้วเริ่มนับจังหวะใหม่ยูจินหนุ่มน้อยอีกคนเอ่ยอย่างติดตลก นี่เราซ้อมเพื่อแข่ง หรือจะไปเต้นเปิดคอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์กันแน่ ทุกคนหัวเราะเบาๆ แต่ไม่มีใครหยุดฝึกต่างก็รู้ดีว่างานแข่งนี้เดิมพันสูง มันคือโอกาสได้โชว์ความสามารถต่อสายตาคนทั้งวงการ คิมเริ่มนับเสียงในลำคอ ห้า หก เจ็ด แปด ร่างสูงก้าวเท้าอย่างมั่นคง หมุนตัว แล้วกระโดดพร้อมชูแขนขึ้นจังหวะเป๊ะ กับเพื่อนทั้งวงที่เคลื่อนไหวไปพร้อมกันราวกับเป็นร่างเดียว เหงื่อไหลจากขมับหยดลงพื้นอย่างไม่หยุด แต่แววตาของคิมกลับยิ่งเด็ดเดี่ยวขึ้นทุกที เขามองตัวเองในกระจกมองเห็นทั้งภาพในอดีตตอนเริ่มฝึกใหม่ๆกับภาพตัวเองในวันนี้ แตกต่างราวคนละคน เทรนเนอร์เข้ามาเปิดประตูห้องซ้อมพูดเสียงเข้ม ดีขึ้นมาก ทุกคนเริ่มไปแล้ว แต่คิม เธอต้องหย่อนความเครียดหน่อยไม่งั้น ร่างกายจะล้าแล้วพังก่อนขึ้นเวทีจริง เข้าใจไหม คิมพยักหน้าเบาๆสีหน้าเขินนิดๆ แต่สายตายังคงแน่วแน่ ครับ แต่ผมจะทำให้ดีที่สุดไม่อยากให้ทีมพลาด เพราะผม แทยอนเดินมาโอบไหล่เขา ไม่มีใครคิดแบบนั้นเลย เราเป็นทีมเดียวกันนะเว้ย ยูจินบยักหน้าพร้อมยิ้มกว้าง ใช่ นายคือศูนย์กลางของพวกเรา ถ้านายเหนื่อย เราทุกคนจะเหนื่อยไปด้วยกัน เสียงหัวเราะดังขึ้นเบาๆ พร้อมจังหวะเต้นที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แสงจากหลอดไฟสะท้อนเหงื่อบนใบหน้า แต่ทุกคนกลับยิ้มเมื่อจังหวะสุดท้ายของเพลงจบลง พวกเราทำได้แน่นอน เสียงของคิมพูดขึ้นในความเงียบ เสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ความทุ่มเท และคำสัญญาต่อหัวใจของเขาเองฉาก หน้าห้องซ้อมค่ำวันเดียวกัน ขณะที่คิมเดินออกมาหยุดพักหน้าห้องซ้อม พร้อมขวดน้ำในมือเขาเงยหน้าขึ้นพอดีกับที่จีอาเดินเข้ามาพอดีเธอคือหนึ่งในเด็กฝึกจากอีกทีมที่อยู่ค่ายเดียวกัน สวยสดใส และมั่นใจสุด สุด คิมเหนื่อยไหม ฉันซื้อเครื่องดื่มมาให้ จีอายื่นขวดสปอร์ตดริงก์ให้พร้อมรอยยิ้มหวานคิมรับไว้พลางยิ้มบางๆ ขอบใจนะ แต่ฉันมีน้ำแล้ว เขาชูขวดในมือให้ดูสีหน้าเกรงใจ ก็แค่ อยากให้กำลังใจหน่อยนะเห็นซ้อมหนักทุกวันเลย จีอากัดปากเล็กน้อย วันแข่ง ฉันจะไปดูนะ คิมพยักหน้าเบาๆ ขอบคุณ เขาพยายามไม่สบตานาน เพราะรู้ดีว่าจีอามี่ท่าทีเกินเพื่อนมาหลายครั้งแล้ว และในมุมไกลๆตรงบันไดหนีไฟชั้นสอง มีนาแอบยืนมองทุกอย่างจากมุมเงียบๆหัวใจเธอเต้นแรง แอบรู้สึกแปลกๆแบบไม่ทันตั้งตัว เราแค่คิดถึง แค่อยากเห็นเขาซ้อม เธอพึมพำกับตัวเอง แต่พอเห็นจีอายิ้มให้คิมแบบนั้น ใจเธอกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรมาจุกที่อก คิมไม่ใช่ของเราสักหน่อย ใช่ไหม คำพูดในใจทำให้มีนาเบือนหน้าหนี ก่อนจะตัดสินใจเดินจากไปเงียบๆ โดยที่คิมไม่ทันรู้เลยว่าใครบางคนเคยมายืนอยู่ตรงนั้น โอ้จริงด้วย ขอบคุณที่เตือนนะ เรากลับไปตั้งต้นใหม่ให้ตรงกับสถานที่ทันทีเลย สมมุติว่าการแข่งขันรอบชิงจัดที่เกาหลีใต้และมีนา แอบบินไป เพื่อไปเซอร์ไพรส์คิมที่นั่นเลย ไปต่อกันเลย ฉาก กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ วันแข่งขันรอบชิงอากาศเย็นสบาย เสียงลมปะทะหน้ามีนา จนเธออดยิ้มออกมาไม่ได้ เธอยืนอยู่หน้า K-Culture Hall ฮอลล์ใหญ่ที่จัดแข่งขันรอบชิงของรายการ K-pop Cover ที่คิมเข้ารอบสุดท้าย เธอกระชับผ้าพันคอที่ซื้อมาจากสนามบิน แน่นขึ้นอีกนิดก่อนจะก้าวเข้าไปด้านในพร้อมกล่องของขวัญเล็กๆในมือ ไม่ได้บอกเขา แต่เราอยากมาให้กำลังใจเขาด้วยตัวเอง เธอยิ้มบางๆในใจตื่นเต้น และดีใจที่จะได้เห็นเขาอีกครั้ง ด้านในฮอลล์แสงไฟหลากสีสะท้อนบนเวทีกลุ่มผู้ชมจากหลายประเทศต่างส่งเสียงเชียร์ดังกึกก้อง ไม่นานนัก ทีมของคิมก็ขึ้นเวที ทันทีที่ไฟสาดลงบนร่างเขามีนาก็ผล็อยยิ้มทั้งน้ำตาคิมในลุคเสื้อเชิ้ตขาว กางเกงดำรองเท้าหนัง เงาวับพร้อมหมวกทรงแฟตอัน เป็นเอกลักษณ์ของไมเคิล แจ็คสันทุกท่าของเขาทั้ง moonwalk smooth spin และจังหวะการสบตาคนดู มันไม่ใช่แค่โชว์ แต่มันคือความฝันที่กำลังเป็นจริง เขาสมกับที่เราเชื่อในตัวเขาจริงๆ การแสดงจบลงท่ามกลางเสียงปรบมือ และเสียงเชียร์ที่แทบจะทำฮอลล์สะเทือน มีนารีบออกไปหาทางเข้าหลังเวทีด้วยหัวใจเต้นรัว แต่พอเธอเดินไปถึงมุมหนึ่ง กลับต้องชะงักเธอเห็น จี อาร์ กำลังยื่นเสื้อคลุมให้คิม พร้อมรอยยิ้มสดใสใกล้กันมาก จนเธอใจเต้นแปลบ จี อาร์ เอ่ย เสียงเบา วันนี้นายสุดยอดมากเลย คิมนายดูเหมือนศิลปินจริงๆ คิมยิ้มเก้อเก้อ ขอบใจนะ จี อาร์ เขารับเสื้อคลุมมาสวมหันไปมองซ้ายมองขวา เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ในขณะที่มีนารีบหลบหลังกำแพงเธอหอบเบาๆด้วยความรู้สึกสับสน เราแค่อยากมาหาเขา แต่มาเห็นอะไรแบบนี้ก่อนซะงั้น กล่องของขวัญในมือเธอถูกกอดแน่นขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะถอนหายใจแผ่วเบา และหันหลังกลับช้าๆ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ คิมกำลังหันไปทางนั้นพอดีและเห็น ปลายผ้าพันคอ สีชมพูที่เขาจำได้แม่น ผืนเดียวกับที่เขาเคยเลือกให้มีนาเมื่อตอนไปห้างด้วยกันก่อนบินมา มีนา เขาพึมพำในใจก่อนจะรีบก้าวตามไปทันทีฉาก ย่านฮงแดหลังการแข่งขันไม่นาน ผ้าพันคออ ใช่แน่มีนาอยู่ที่นี่จริงๆ คิมรีบวิ่งออกจากหลังเวทีแบบไม่สนใจใคร เพื่อนร่วมทีมตะโกนตามหลัง แต่เขาไม่ได้หันกลับ เขาไม่อยากพลาดอีกครั้ง ไม่อยากให้เธอหายไปจากสายตาเหมือนเมื่อกี้ ตึกตึกตึก เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นถนนที่เริ่มมีหิมะตกบางๆ ยิ่งเพิ่มความเร่งรีบให้ในหัวใจ ไม่นาน เขาก็เดินทางมาถึงย่านฮงแดที่เต็มไปด้วยร้านคาเฟ่เล็กๆ และศิลปินเปิดหมวกคิมหยุดมองซ้ายมองขวา หัวใจเต้นแรงกว่าตอนอยู่บนเวทีเสียอีก จู่ๆเขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ม้านั่งข้างถนน ใส่ผ้าพันคอสีชมพูคุ้นตา และใช่คือเธอคิมยิ้มออกมาเดินเข้าไปช้าๆ ก่อนจะเอ่ยเสียงนุ่ม มีนา เธอมาจริงๆด้วย มีนาหันขวับตาโตด้วยความตกใจ คิม เธอเห็นเราได้ไงเนี่ย คิมหัวเราะเบาๆ เดินเข้าไปนั่งข้างๆ เห็นแค่ปลายผ้าพันคอก็รู้แล้ว เขายกมือแตะปลายผ้าเบาๆ จำได้นะ เราเลือกให้เอง มีนาเงียบไปครู่หนึ่งก่อน จะหลุบตามองค์กล่องของขวัญในมือ เราแค่อยากมาให้กำลังใจ แต่ก็กลัวว่าอาจจะไม่เหมาะ คิมเงียบเขาจ้องเธอด้วยสายตาจริงจังแล้วพูดว่า มีนาถ้าไม่มีเธอเราไม่มีวันมาถึงตรงนี้ได้หรอกนะ ตอนเราเหนื่อยตอนเราไม่มั่นใจเสียงของเธอ ข้อความที่เธอส่งมามันเป็นแรงใจที่สุดยอดที่สุดเลย มีนาสะอึก มองเขาอย่างไม่กล้าสบตา แล้ว จี อาร์ จี อาร์ เป็นเพื่อนในทีมเธอไม่ได้เป็นใครในหัวใจเรา คิมยิ้ม เพราะคนที่อยู่ในใจเราตลอด ก็นั่งอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ เธอหน้าแดงมือสั่นเล็กน้อย แต่ยื่นกล่องของขวัญไปให้ งั้น รับนี่ไปนะ รางวัลของคนที่ทำให้เราใจเต้นทุกครั้งที่เต้นบนเวที คิมหัวเราะแล้วรับกล่องของขวัญไว้เบาๆ ก่อนจะเอนหัวมาพิงกับหัวของเธอ ขอบใจนะ มีนา ขอบใจที่มาอยู่ตรงนี้